สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาเจอกับเดียที่ช่อง adearabitty นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง favorite of the year เดียกะจะแบ่งเป็น 2 part ก็คือ part เนี้ยจะเป็นเกี่ยวกับเครื่องสำอาง makeup แล้วก็อีก part หนึ่งจะเป็นเกี่ยวกับสกินแคร์นะคะ แล้วก็ตัวแรกนะคะขอพูดถึงตัวนี้ อันนี้เป็น Bobbi Brown Vitamin Enriched Face Base นะคะ คือตัวเนี้ยมันเป็น base ทาหน้าที่เหมือนกับการบำรุงก่อนแต่งหน้า คือพอลงก่อนแต่งหน้าแล้วแบบมันแต่งหน้าเรียบเนียนลื่นมาก แล้วก็ทำให้การแต่งหน้ามันผิวสวยขึ้นนะคะ แต่ว่ามันก็จะแบบไม่ได้เหมือนกับ primer เหมือนเป็นการบำรุงที่แบบลงก่อนแต่งหน้าแล้วแบบมันเหมาะสำหรับการแต่งหน้าต่อนะคะ แต่ถ้า primer จะชอบใช้เป็นตัวนี้นะคะ อันนี้เป็น Dior Backstage นะคะ packaging มีความแบบเยินแล้วอะเพราะว่าใช้จริงอะไรจริง คือตัวนี้เนี่ยรู้สึกมันเป็น primer ผิวที่เหมือนช่วยบำรุงด้วย แล้วก็คือทำให้ finish มันดู matte แต่ให้ความเป็นผิว แล้วก็คุมมันได้โอเค แล้วก็รู้สึกว่าใช้แล้วแบบแต่งหน้าติดทน รู้สึกลงรองพื้นอะไรต่างๆ แล้วแบบมันดีนะคะ ก็คุ้มค่าราคามากๆ ก็เนี่ยเป็นอะไรที่ควรลงทุนนะ ต่อไปนะคะเป็นรองพื้นก็คือตัวนี้นะคะ คือตัวนี้เดียเคยทำคลิปรีวิวเต็มๆไปแล้วนะคะ เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ลองไปดูกันได้ ก็อันเนี้ยมันจะเป็นรุ่นที่เป็น Intensive Skin Serum คือมันจะเป็นเนื้อแบบเซรั่มแล้วขวดสวยมาก แต่ก็ข้างในก็คือเยินมาก คือใช้แล้วผิวดูแบบอิ่มน้ำ ผิวดูแบบเหมือนคนกินน้ำมาเยอะๆ และแบบผิวดูฉ่ำดูวาว ผิวสวยมาก แต่ถ้าวันไหนที่เดียอยากได้ความติดทนใช่ปะเดียก็จะผสมกับขวดที่มันเป็นทึบๆที่มันเป็นฝาดำๆรุ่นฮิตๆของเขา ก็จะผสมกับอันนั้นนะคะ มันก็จะได้แบบ finish ที่กลางๆ อันนั้นมันก็จะ matte ใช่ปะตัวนี้มันฉ่ำ พอผสมกันมันดือมาก คือช่วงที่ผ่านมาเดียจะผิวแห้งนะคะ ก็เลยจะชอบใช้เป็นรุ่นนี้มากกว่า ต่อไปนะคะ เป็นดินสอเขียนคิ้วเจ้าตัวนี้นะคะ อันนี้นะคะเป็น Benefit ที่เป็น product คิ้วตัวใหม่ล่าสุดของเขาเลยค่ะ Brow Styler คือมันเพิ่งเปิดตัวเมื่อสิ้นปีที่ผ่านมา แล้วลองใช้ปรากฏว่าชอบมาก คือมันจะมีด้านหนึ่งที่เป็นหัวแบบเนื้อแว็กซ์ปกติอย่างนี้แล้วเป็นหัวตัดใช่ปะอีกด้านหนึ่งมันจะเป็นแบบฝุ่นแล้วเป็นหัวอย่างเงี้ยเราก็เขียนเข้าไปได้เลย มันมีข้อดีคือแท่งเดียวแล้วมันสะดวกมันครบมากๆ เวลาเราอยากได้ความคมเราก็ใช้ด้านหัวตัดใช่ปะหรือถ้าเราอยากได้แบบฟุ้งๆเราก็ใช้ที่เป็นฝุ่น หรือถ้าเราผสมกันมันก็ดีมากๆนะคะ ตั้งแต่ได้มาคือใช้ทุกวันเลย ก็เลยยกให้เป็น best of the year ในดินสอเขียนคิ้วปีนี้นะคะ ต่อไปนะคะ palette eyeshadow ยกให้น้องคนนี้นะคะ อันนี้เป็นของ e d u d นะคะ เดียซื้อมาจากเกาหลี คือสีดูข้างในดิ คือมันเป็นสีที่แบบแต่งได้ง่าย แต่งได้ทุกวัน เป็นสีแบบโทนส้มๆ น้ำตาลน้ำตาล ก็คือมันจะมีเนื้อ matte ด้วย แล้วก็วิงด้วย คือวิงก็คือวิงสวย แล้วก็ขนาดมันแบบเล็กพกพาง่ายดีนะคะ แบบช่วงนี้บางทีแบบพกพาก็จะอย่างนี้อายแชโดว์แล้วก็ขอพูดถึงน้องคนนี้หน่อยนะคะ อันนี้เป็น Innisfree Twinkle Glitter นะคะ คือเป็น glitter ทาตาที่แบบเม็ดใหญ่ใหญ่โตมาก ก็คือเวลาทาแล้วอ่ะมันแบบมันวิงมากๆแบบมากๆเลยนะ ไม่รู้ในกล้องมันจะเห็นหรือเปล่า เวลาทาแล้วก็จะดูเหมือนแบบมีน้ำตานางฟ้าลงมา แล้วแบบมันวิงมาก มันวิงสวยมาก ชอบมาก คือนี่ซื้อมาทุกสีเลยนะคะ ซื้อที่เกาหลี เพราะว่าที่ไทยอะหาซื้อไม่ได้ ไม่รู้มันยังมีอยู่หรือเปล่า ต่อไปนะคะ ขอพูดถึงลิปมันมีสีเนาะ มันก็จะนับอยู่ในหมวดเมคอัพหรือเปล่า ก็เดียว่านับอยู่ในหมวดเมคอัพนะ <laughs> สำหรับเดีย เพราะว่าหลักๆเดียใช้แทนเหมือนลิปสติกในวันที่แบบไม่อยากแต่งหน้าด้วยนะคะ ก็จะเป็นน้องคนนี้เลย อันนี้นะคะเป็น Burt's Bees เป็น Tint Lip Balm ก็คือเป็นลิปบาล์มมีสีนั่นเอง แล้วสีมันดีมาก สีมันแบบธรรมชาติละเลือดทาแล้วแบบมันเป็นปากที่แบบดูสุขภาพดีดูเหมือนแบบไม่ได้ทาลิปดูปากแบบดีอะแล้วมันให้ความชุ่มชื้นดีนะคะ ก็เป็นอะไรที่ชอบมากๆมากๆคิดว่าถ้าหมดยังไงก็ต้องซื้อซ้ำแน่นอน ต่อไปนะคะขอพูดถึงไฮไลท์ก็จะชอบเป็นตัวนี้นะคะ คืออันนี้มันเป็น palette highlight ที่มีทั้งหมด 6 สี แต่ว่าอันที่ชอบที่สุดอะจะเป็นสีนี้ แล้วคือมันวิงมากวิงแบบวิงเลยแล้วเวลาทาแล้วมันเป็นวิงที่รู้สึกว่าวิงพุ่งแต่ละมุนรู้สึกชอบมากแล้วก็ชอบแต่สีนี้ด้วยนะจะลองให้ดูไม่รู้มันจะแบบมันจะเห็นหรือเปล่า แล้วก็พูดถึงไฮไลท์นะคะ ชอบตัวนี้อีกอันหนึ่งอันนี้เป็นของ Estee Lauder นะคะ แต่อยากจะบอกว่าอันนี้มันเป็น limited ที่เขาทำออกมาแล้วมันก็น่าจะไม่มีขายแล้วหนึ่งคือชอบแพ็กเกจมันไม่หนักดีมันเป็นแบบเป็นเหมือนกำมะหยี่เหมือน something อะไม่รู้ว่าอะไรแล้วข้างในก็จะมีสีประมาณนี้ อันนี้เป็น palette ที่แบบเดียพกบ่อยมากนะคะ เพราะว่ามันมีปัดแก้มใช่ป่ะแล้วแบบมันมีทั้งสี่สีอะแล้วก็อันนี้เป็นไฮไลท์ที่แบบปัดแล้วนวลแล้วก็ละมุนมากเนี่ยมันก็จะมีสีเข้มๆอย่างเงี้ยคือถ้าคนผิวขาวๆอะจะเอามาทำเป็นแบบไฮไลท์มันก็จะเข้มจนเกินไปนะคะ แต่เราสามารถเอาพวกอย่างเงี้ยมาปัดผสมกับแก้ม สมมติว่าเราทาแก้มสีอะไรประมาณอย่างเงี้ยที่แบบตุ่นๆหน่อยอะแล้วทาอันเนี้ยผสมเข้าไปอะหูแก้มแบบนัวละมุนมากสวยมากดีมากนะคะ พูดถึงแก้มแล้วขอพูดถึง blush on ที่ใช้บ่อยมากในปีนี้นะคะ คือบางทีเดียคิดอะไรไม่ออกเดียก็จะใช้ตัวนี้จะแบบหยิบตัวนี้บ่อยมาก อันนี้เป็น blush on Rockateur นะคะของ Benefit คืออันเนี้ยมันจะเป็นสีชมพูที่แบบไม่ใช่ชมพูแบบนั้น ชมพูที่มีความดูกะปินิดๆ แล้วก็มีความตุ่นหน่อยๆ แล้วมันมีความวาวแบบละเอียดละเอียดนะ เวลาเราปัดปุ๊บอะหน้ามันจะละมุนยิ่งแบบทากับแบบลิปสีนูดก็จะสวยทากับลิปสีเข้มตัวเนี้ยก็จะช่วย drop ไม่ให้หน้าเราดูแบบแป่นแหลนเกินไปกลิ่นหอมด้วยชอบ packaging เขา packaging Benefit ก็คือน่ารักมาก แล้วก็พกพาแล้วมันไม่แตก ข้อดีก็คือตรงนี้นะคะ อย่างสุดท้ายแล้วนะคะที่เป็นเครื่องสำอางที่เป็น favorite ในปีนี้ก็คือลิปสติก ลิปสติกมีชอบมากๆมากๆมากๆอยู่ 3 แท่งนะคะ บางอันเพิ่งเจอสิ้นปีแต่ว่ารักเลยนะคะ ขอพูดถึงตัวที่ถูกที่สุดก่อนก็คือน้องคนนี้นะคะ เป็น L'Oreal นะคะ ไม่แน่ใจมันชื่อรุ่นอะไร แต่ว่ารุ่นเนี้ยเนื้อดีมาก ถ้าแบบใครอยากหาลิปที่แบบราคาไม่แพงเนื้อดีๆ ก็แนะนำเป็นรุ่นนี้นะคะ คือรุ่นเนี้ยเนื้อมันจะแบบบางเบามากเลยอะทุกคนเนี่ย มันแบบเบาสบายปาก คือหลักๆอะเดียเป็นคนชอบลิปที่แบบมันเบาสบายปากนะคะ ปีนี้ก็จะเน้นแบบปากที่ดูวาว วๆธรรมชาติ แล้วก็ปากแห้งทาได้อะไรประมาณนี้ก็หลักๆชอบตัวนี้นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งราคาถูกลงรองลงมานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะซูเปอร์มัมราคาก็ไม่แพงประมาณแบบ 200 กว่าบาทนะคะ เป็นคอลเลกชันใหม่เลยที่แบบมันเพิ่งออกสิ้นปี แต่พอใช้แล้วแบบ เฮ้ยชอบ คือ packaging สีแดงสวยมากเข้ากับแบบคริสต์มาสนี้มากๆเลยนะคะ เนี่ยเนื้อมันประมาณเนี้ยแต่รู้สึกมันบางกว่าตัว L'Oreal เมื่อกี้นะ เนี่ยคือมันจะแบบวาวๆบางๆ แล้วแบบกลืนไปกับปากเวลาทาลิปแบบเนี้ยมันดีตรงที่มันกลืนไปกับปาก เวลาเราปากแห้งอะไรเงี้ยก็ทาได้นะคะ คือพวกลิป matte บางทีระหว่างวันอะมันก็จะแบบเติมแล้วก็จะเป็นคราบหรือแบบคือลิปแบบเนี้ยมันก็จะไม่ได้ทนอะไรขนาดนั้นหรอกนะ แต่แบบมันเติมง่ายมันทาง่ายดีนะคะ แต่ว่าตัวซูเปอร์มัมตัวเนี้ยแต่จะบอกว่ารอมันเซ็ตตัวแป๊บหนึ่งนะ ทนอยู่ในประมาณนึงเลยถือว่าดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะที่ชอบมากๆในปีนี้หยิบใช้บ่อยมากเลยก็คือน้องคนนี้นะคะ Bobbi Brown เป็นสี Give a Fig เวลาใช้หลายๆคนก็จะถามว่าใช้ลิปของอะไรคะ ก็ใช้ตัวนี้นะคะ Bobbi Brown Give a Fig เป็นสีที่สวยมาก คือรุ่นเนี้ยเขาก็จะมีสวยอีกหลายสีแต่ว่าเดียชอบสีนี้นะคะ คือสีเนี้ยมันจะเป็นสีแบบว่ามีความชมพูที่ไม่ใช่ชมพูแป่น เป็นชมพูที่ดูแบบติ่งส้มนิดนึงปะไม่รู้อธิบายไม่ถูกมันเป็นชมพูที่น่ารักแล้วก็ทาได้ทุกสีผิวทาแล้วละมุน ทาแล้วธรรมชาติคือแบบทานิดเดียวนะแล้วเกลี่ยก็สวยหรือทาแน่นๆก็สวยจะบอกว่าสวยมากเออมีวิดีโอตอนทาเดี๋ยวแนบให้ดูดีกว่า ก็เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับ favorite of the year ของเดียในโหมดเครื่องสำอางนะคะ ถ้าใครชอบคอมเมนต์เป็นกำลังใจ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าสมมติคลิปนี้ยอดวิวดีแล้วกันเนาะหรือแบบทุกคนเป็นกำลังใจให้กัน ก็จะมาทำสกินแคร์นะคะยังจะบอกว่าสกินแคร์เด็ดมาก เจอตัวดีๆ เยอะมาก แล้วก็รู้สึกว่าหลายๆอันอะคือแบบดีมากๆนะคะสกินแคร์ก็จะแบบเยอะหน่อยก็จะมาเมาให้ฟังกันนะคะ ถ้าใครอยากดูก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ ยังไงวันนี้ไปกันนะคะ บ๊ายบาย